ก็สิ่งแรกเลยที่เรา มองหานะครับก็จากอุปสรรคและปัญหาในการทำงานหน้างานล้วนๆเลย ทีนี้เราก็ได้รู้จักบริษัท Jenbunjerd และออกแบบรถร่วมกัน จนได้ solution หรือเป็นนวัตกรรมในการขนส่งใหม่ๆขึ้นมา ก็เป็นรถขนส่งยาและเวชภัณฑ์นะครับทำให้เราสามารถลดคนได้จาก สองถึงสาม คนที่จะต้องไปขนส่งเที่ยวหนึ่งเนี่ยเหลือคนเดียวนะครับก็สามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ก็มาช่วยในเรื่องของการช่วยบรรเทาแรงนะครับ เดิมเนี่ยมันต้องใช้แรงงานคนในการเข็น ทีนี้พนักงานเขาก็ไม่ต้องใช้กำลังมาก แล้วก็ช่วยทำเวลาในการขนส่งได้ดีขึ้น รวมถึงตัวลังกระจายสินค้าของ Jenbunjerd เองเนี่ยเราได้ใช้แล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นลังที่มีคุณภาพนะครับทั้งวัสดุอุปกรณ์ มีความทนทานสูง แล้วก็ช่วยปกป้องสินค้าที่เราขนส่งเนี่ยได้ดีด้วยครับ จากที่เราเคยใช้มาเราก็ต้องยอมรับตรงๆว่าสินค้าของ Jenbunjerd เนี่ยมีคุณภาพดีกว่าเจ้าอื่นๆที่เราเคยดีลจริงๆครับ อย่างเช่นเรื่องของระบบ safety ของรถไฟฟ้า เรื่องของการใช้งานที่ง่ายและเป็นมิตรกับ user ครับหรือผู้ใช้งาน